สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาให้ รัฐบาลงวดที่สิบหกนะคะ เดือนนี้นะคะ สูตรหนึ่งสูตรสองค่ะ สูตรหนึ่งจะเป็นจับวินนะคะ จับวินสี่ชุดนะคะ กันสองชุดค่ะ สูตรสองจะเป็นวินหกตัวนะคะ ทั้งหมดสิบชุดค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เด่นวันนี้เราขอฟันที่แปดนะคะ เด่นมากมายแปด ช่วงนี้เดือนนี้นะคะ ให้ระวังเบิ้ลไว้นะคะ เราได้เบิ้ลอยู่ที่แปดแปดนะคะ เบิ้ลนะคะ แปดแปดนะคะ แปดกับสามตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเอาเบิ้ลแปดแปดสามสามด้วยนะคะ นะ ไม่งั้นก็เจ็ดเจ็ดนะคะ เก้าเก้าหกหกก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันค่ะนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ให้ไว้นะคะ เอ่อหวยรัฐบาลนะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผิดถูกขออภัยนะคะ เราคิดว่าทุกคนจะรอสูตรหนึ่งค่ะ ยังแม่นอยู่นะคะ สูตรสองก็ช่วงนี้ก็เงาเงาหน่อยนะคะ สูตรหนึ่งนี้มาแรงนะคะ มาแรง สูตรสองไม่ให้แล้วนะคะ เอ่อ ก็จะได้เป็นสองชุดทั้งหมดจะเป็นสามชุดแต่ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จับ มาให้แค่สองชุดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ นะเรามาลุ้นกันนะ หลังหวยออกนะคะ จะจับได้เลยสูตรหนึ่งหาลอตเตอรี่ได้นะคะ มาแน่นอนนะคะ เก้าแปดศูนย์เจ็ด นะคะ หาลอตเตอรี่ต้องมีเลขนี้นะคะ เก้าแปดศูนย์เจ็ด นะคะ ต้องมีแน่นอนนะคะ เรามาเจอกันหลังหวยออกไม่เชื่อ นะคะ ไม่เชื่อก็รอหลังหวยออกนะคะ เจอกันนะคะ อย่าเชื่อนะคะ จนกว่าหวยจะออกนะคะ ผิดถูกตามสูตรนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย